ครับ สวัสดีพี่น้อง โอ้ย วุ่นวายม่วนขนาด มื้อนี้บุญแจกข้าวหาพ่อซุน เอาพ่อซุนซื่อหยังหือ ซื่อแรนะหือ พ่อตากว้างเลิศนอก ขณะนี้มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มนี่ ขั้นตอนของการห่อข้าวต้ม อันนี้คือท่านรองประธานคำพวงเป็นผู้คนอยู่ <laughs> โดยมีแม่ใหญ่เสียเป็นผู้จับพา จะไปเบิ่งในยูทูบเด้อ กำลังเตรียมข้าวต้มเพื่อจะห่อนี่ พี่น้องเฮามาซอยกัน โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องนี่แหละอีสานบ้านเฮานะครับ บ้านน้อยคีรี ตำบลโคกขมิ้น อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เป็นบุญยามโควิด เฮาก็สิใส่หน้ากาก แม่ใหญ่เสียเงยหน้าขึ้นแน่ พูดนะ ใส่หน้ากากเรียบร้อย ใส่หน้ากากป้องกันโควิดนะครับ อยู่ห่างๆ กัน ขูดบักพร้าวกับขูดห่างๆ กัน นี่นะครับ ติดตาม ติดตามบรรยากาศพี่น้อง เอาใส่อีกถุงหนึ่งบ่ นี่คือผู้ส่งข้าวสำหรับห่อข้าวต้ม เอาน้ำตาลซีกโลหนึ่งเนาะ <laughs> อันดับแรกถ่ายเอาแม่เจ้าของก่อน นี่คือคุณแม่แพงนะครับ กำลังห่อข้าวต้ม เฮ็ดงามๆ เด้อแม่ เฮ็ดงามๆ เด้อ ฮะ <laughs> เอากระเตรียมเคียงให้คณะคุณแม่เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปตัวบัดเนี่ยนะครับ นี่คือบรรยากาศกำลังห่อข้าวต้มนะครับเนี่ย นี่นะ ได้เห็นเบิด ลูกหลานผู้อยู่ทางไกลก็ได้เห็นเด้อเนี่ยเด้อ นะครับผม น้องสายนะติดตามจังก็ อ๋อ อันนี้คือการห่อข้าวต้มงานบุญ ไปติดตามในยูทูบนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์
แม่ห่อข้าวต้มกันเด้อ
<laughs> เป็นแถว เป็นแถวมา ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ อย่าไปใส่ไว้คางนะ เอาปิดหูดัง เอาปิดหูดัง <laughs> อันนี้ก็
สำบายหลายจนได้เหยียดแข้งเหยียดขา
เสียสำบายหลายจนได้เหยียดแข้งเหยียดขาติ โอ้ ห่อข้าวต้ม นี่บรรยากาศ โอ้ย ผู้ห่อก็ห่อ ผู้ต้ม ผู้ต้มอยู่พุ้น เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งหม่องต้มข้าวต้ม อันนี้คือห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว พู้น หม่องต้มข้าวต้มพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนั้นผู้เฝ้าหม้อข้าวต้มแม่นบ่ <laughs> ผู้รักษาการ <laughs> อันนี้เป็นแผนกต้มนะครับ แผนกต้ม แผนกต้ม สามเตาเลยนะครับ ห่อเรียบร้อยแล้วก็เอามาต้ม นี่แผนกต้ม ข้าวต้มมัดงานบุญแจกข้าวพี่น้อง ส่งเข้ากันดีแล้วก็เอามาให้แผนกห่อมานี่ อันนี้นั่งถ่าห่อแล้ว อะไรปานไหน
ขอบูชาความฮักแพงที่ล้นกว่าสิ่งอื่น เว้ยเลยขอมือนี้รวยล้นเลือน มือต่อไปอาจตกได้ไปสิฮู้ดอกความจาง ถ้างั้นบุญของขาดเวียนก็ขอส่วนในเอออ ขอเป็นเอาตามใจ
ห่อแล้วแล้วยกขึ้นสู่ในอ่านนะ ยกโชว์สิ ดู อันนี้แม่กำลังใส่เสื้อให้มันติ กำลังใส่ผ้าอ้อม โอ้ โอ้ ผ้าอ้อม หลังจากทำเป็นกีบแล้วก็ใส่ผ้าอ้อม
มาน้องเอ๋ย รอเสียบ่มองจากเนื้อตัวกันวางเลือนเนี่ย ตาเดือนใสเปียวฟ้า เอานางแพงบ่ขาดทาน ฝากให้ไปเลี้ยงยา บ่พระตาบอดเปียง ยินดีเลี้ยงบ่เกี่ยง เนี่ย คันผู้หญิงเปรียบดังมอนนะ ใส่กระดัง กระดังว่าใส่ยาง ปาใส่งามนะ นาทีตาจังคนอยู่นะ เงี้ยใส่เพิ่งหัว ใส่เพิ่งเงี้ยเราคือแค่นั้นเพิ่งนะ บ่ว่าอย่างนั้นนะ แนวนี้นะ
เอา หลังจากต้มแล้ว สุกแล้วนะครับบัดนี้ <laughs> พร้อมกิน <laughs> นี่คือสุกแล้วนะครับ โอ้ย หม้อต้ม ข้าวต้มเขาก็มาตรฐานเถอะวะ นี่ข้าวต้มเป็นบุญ มื้ออื่นนี่เพิ่นมากินมาทาน เฮาก็สิได้เอาข้าวต้มฝากเพิ่นผู้ละมัดผู้ละมัดนะครับ มื้ออื่นเนี่ย มื้อนี้มื้อห่อข้าวต้ม มั่นใจว่าสุกแน่นอนวะ ไอ้คิดไปบุญบ้านอันหนึ่ง โอ้ย กินข้าวต้มบ่สุก ยืงอยู่จนว่า ผู้ชิม โอ้ มีผู้ชิมแล้วผ่าน <laughs> ผ่านแล้ว แสดงว่าผ่านแล้ว เพราะว่ามีการซิมเกิดขึ้นแล้ว ฮะ โอ้ย แม่นบ่ มาตรฐานแล้ว มาตรฐานแล้วซะนะ <laughs>